กลับเข้าสู่รายการร้อยเรื่องร้านนะคะกับช่วงของไอเดียร้านเด็ดค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็มีร้านอาหารมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะพี่ตุ้ม
ใช่พูดแล้วหิวเลยนะครับ Smoky Barbecue and Grill นะครับเป็นร้านที่เรานำมาจากประเทศ
<laughs> อินเดีย
อินเดีย
ใครจะเชื่อว่าจะมีร้านสไตล์แบบนี้อยู่
ใครจะเชื่อ ใช่นะครับร้านนี้เนี่ยทันสมัยมากนะครับบรรยากาศของร้านเนี่ยมีบรรยากาศเขาเรียกสี warm tone นะครับใช้โครงสีที่มันเป็นไม้เป็นอิฐนะครับที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ยเป็นตัวคลุมโทนทั้งหมดของร้านนะครับแล้วก็โดดเด่นด้วยสีดำไม่ว่าจะเป็นเสาโครงสร้างอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะใช้สีดำเป็นตัวกำหนดนะครับสีดำเนี่ยเขาบอกว่ามันแทนที่ของถ่านเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
ของการ grill ของการที่จะทำให้มันเกิดอารมณ์ของการไหม้เพราะงั้นเนี่ย
อือฮึ
มันก็จะมาอยู่ที่โครงสร้างของฐานเสานะครับอยู่ที่เสารูปแบบต่างๆนะครับและร้านก็ทีเด็ดก็ตรงที่ว่ามีฟืนเนี่ยให้เห็นกันเลยว่า
อืม ค่ะ อ๋อตรงอย่างบันไดใช่ไหมคะ
ใช่ฟืนต่างๆเหล่านี้เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นส่วนประกอบในการที่เขาจะใช้ย่าง
ค่ะ
บาร์บีคิวต่างๆเพื่อจะมาเสิร์ฟเพราะงั้นเนี่ยกลิ่นของมันเนี่ยจะไม่เหมือนกับที่เราใช้การย่างด้วยไฟฟ้า
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
อันนี้แพตตี้ว่าจริงไหม
จริงมันจะธรรมชาติกว่า
มันจะหอมเขาเรียกหอมถ่าน
ค่ะ แล้วมันจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะค่อยๆแบบว่าค่อยๆค่อยๆสุก
ใช่
อ่าฮะแต่บางทีถ้าเกิดใช่ถ้าเกิดใช้ไฟมันดูเร่งรัดไปหน่อย
ไม่แรงเกินไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของการที่เราเอาส่วนประกอบต่างๆเนี่ยมาโชว์เนี่ยก็จะทำให้คุณที่เป็นลูกค้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สามารถที่เข้าใจและก็สามารถตัดสินใจได้ว่าอ๋อเหมือนพิซซ่าที่เขาใช้เตาถ่านอย่างเงี้ย
เตาถ่าน อือฮึ
มันก็จะแตกต่างกับพิซซ่าเตาไฟฟ้านั่นเองนะครับก็จะเป็นร้านที่เก๋ไก๋มีบรรยากาศนะครับสามารถที่จะลองไปใช้บริการดูนะครับหรือว่า
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ อ่าไปที่อินเดีย
ถ้าเราไม่ไปอินเดียเราจะเอาร้านนั้นมาทำที่เมืองไทยเราลองนึกดูด้วยว่าคือร้านเนี่ยถ้าจะเอาถ่านมาแบบว่ามาย่างกันเลยอยู่ในร้าน
อือฮึ
air condition เนี่ยมันทำไม่ได้อะแพตตี้ถูกไหมเพราะงั้นเนี่ยมันก็แบบว่าเอ๊ะเราจะทำไงให้ลูกค้าเรารู้ว่าเราใช้กระบวนการอย่างนี้จริงๆอันที่หนึ่งนะครับที่เขาชอบนิยมทำก็คือว่าทำเป็นตู้กระจก
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ว่าโชว์การย่างเนี่ยให้อยู่ในตู้กระจกเลยมันก็จะทำให้ลูกค้าที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ย
อืม โชว์ ค่ะ ได้เห็น
ดูเป็น display นะครับและวิธีที่2ก็วิธีอย่างร้านที่เราให้ตัวอย่างให้ดูเนี่ยนะครับก็คือว่าเอาส่วนประกอบต่างๆเนี่ยเอามาเป็น
ค่ะ ค่ะ
decorate เลย
อืมมาให้ได้ feel
หรือมาเป็นส่วนตกแต่งเลยนะครับก็จะไปทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้าใจได้เลยว่าร้านของเราเนี่ยใช้ส่วนผสมใช้วิธีประกอบอาหารอย่างไรนะครับทำให้คุณภาพของอาหารเราอร่อยอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ เรียกได้ว่าใครที่อยากจะ slow life ก็อาจจะต้องไปร้านสไตล์แบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมีสีสันจิ๊ดจ๊าดฉูดฉาดสาวๆห้ามพลาดกับร้านนี้
ใช่ นะครับ อ่า ร้านนี้เป็นร้านอะไรจ๊ะ
ร้านนี้นะคะมาจากที่ญี่ปุ่นค่ะร้านเฟนดีนั่นเองแบรนด์
โอ้เฟนดินี่จริงๆแล้วเป็นแบรนด์ที่แบบว่ามีมานาน
ใช่ค่ะเป็นแบรนด์เนมชื่อเสียง
มีชื่อเสียง high-end
นะคะโด่งดังมากๆ
นะ
ซึ่งก็ดังในเรื่องของกระเป๋านะคะรวมไปถึง
ครับ
Windows Display เก๋ไก๋สไลเดอร์มากสำหรับที่นี่
ใช่ แต่ที่นี่น่าจะเป็นเฟนดีที่แปลกไปจากเฟนดีเดิมๆนะเพราะ
ค่ะ ปกติเขาจะบอกว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะมีร้านเก๋ๆหรือว่าอย่างพวก flagship store อะไรที่ญี่ปุ่นก็จะดูดี หรือว่าจะดูแหวกแนวจากที่ปารีสหรือว่าอิตาลีอยู่แล้ว
คือที่พี่ว่าสงสัยเนี่ยเพราะว่ามันเป็นร้านที่สีสวยจริงๆอ่ะ
ค่ะ
มันเป็นร้านที่มันดูเป็นแบบร้านสีสวยมากและสีสดนะครับและถ้าเราโฟกัสหรือว่าเรามองไปใกล้ๆของมันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันเป็นลักษณะของแท่งดินสออะแพตตี้ที่มันแบบมีความหรูหราคือเราไปดูที่ก้นของแท่งดินสอเนี่ยเราจะเห็นเป็นแบบปลอกสีทองหุ้มอยู่
สีสวยมาก ค่ะ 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 อืมมีความหรู
มันก็มีความหรูหราอยู่ด้วยนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อันหนึ่ง
อืม ค่ะ
ที่มันเป็นเหมือนลิปสติก
อาจจะเป็นที่เขียนขอบปาก
ที่เขียนขอบปากอะไรอย่างนี้นะครับเพราะเป็นสีสดๆทั้งหมดเลยแล้วก็มีโชว์
ค่ะ อืม ค่ะ
display ให้เห็นเลย
สวยมาก
สวยมากนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือสามารถนำมาประกอบให้มันเป็นตัวแท่นวางกระเป๋าเก๋ๆหรือที่โชว์วางกระเป๋าสีหวานๆสวยๆนะครับเห็นกล่องเล็กๆไหมพี่ว่าข้างในน่าจะเป็นกบ
ค่ะ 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 อ๋อกบเหลา
เพราะว่าเวลาเราใช้แล้วเนี่ยบางทีเราต้องการความ
ค่ะ ความแหลมคม
วางแหลมคมขึ้นมาแล้วก็อาจใช้ตัวกบเนี่ยเหลาด้วยก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ขายพร้อมกันเข้ามาเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับคุณผู้ชมครับถ้าเราต้องการสีสันสดใสและ Product เราสีสวยอยู่แล้วเราสามารถนำ Product 100 Product เนี่ยเอามาร้อยเรียงเพื่อให้เกิดสีสันของร้านได้ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือว่าลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยเขาจะรู้สึกเลยว่าสินค้านั้นเป็นของใหม่และมันมีสีสันที่เขาถูกใจจริงๆ
ค่ะ ค่ะ อือฮึค่ะ
คือคนที่เขาต้องการอะไรที่แบบว่าขอบปากอย่างที่แพตตี้บอกเนี่ยสีสดสีสวยสีไม่เหมือนใครเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีให้เลือกขนาดนี้เนี่ยรับรองเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับก็จะเรียกว่าเป็นการแจ้งเกิดของเฟนดินะครับที่เรารู้ว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์เครื่องหนังสวยๆนะครับ
อือฮึ ใช่แล้วค่ะ อือฮึ
accessory สวยๆของสาวๆเปิดลายใหม่เป็นลาย
เปิดไลน์ใหม่แล้วตอนนี้เปิดไลน์เครื่องสำอางค่ะ
และตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เรียกว่าแจ้งเกิดในเวทีของลายเครื่องสำอางได้อย่างชัดเจนที่สุดโดยเฉพาะสาวๆญี่ปุ่นเนี่ยเห็นอย่างนี้เนี่ยนะพี่ตุ้มว่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ ชอบอยู่แล้ว ซื้อกระเป๋าแล้วก็ช็อปมาด้วยสักแท่งสองแท่งเป็นไรอา
ชอบ ก็ใส่ในกระเป๋าไปเลย
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ
ย้ำกันอีกครั้งนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากให้ร้านที่คุณรักเนี่ยนะคะมีดีไซน์เก๋ๆอย่างที่เราเนี่ย recommend มาตลอด ง่ายมากๆค่ะ เพียงคุณส่ง SMS นะคะมาที่เบอร์ 4642104 ค่ะ พิมพ์คำว่ารายการร้อยเรื่องร้านตามด้วยชื่อร้านของคุณและชื่อของคุณค่ะ
ใช่นะครับอย่าลืมนะครับว่าคุณมีร้านเรามีดีไซน์นะครับไอเดียและดีไซน์เก๋ๆเราจะนำมาฝากกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับดูร้อยเรื่องร้านเป็นประจำทุกสัปดาห์เราเชื่อนะครับว่าร้านของคุณเนี่ยจะสวยเก๋ไม่ซ้ำแบบใครและที่สำคัญที่สุดยอดขายเนี่ยจะพุ่งขึ้นด้วยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นตัวส่งเสริมทำให้สินค้าเราโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ครับเวลาของผมกับแพตตี้หมดลงแล้วครับพบกับร้อยเรื่องร้านได้ใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
พุ่งกระฉูด ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ลาละครับ